เอาแล้วเอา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 เหยียบเอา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  อ้าวออก้า ออก้า ขนมแมวเลย อ่ะออก้า โอ้โหออนิวเดี๋ยวใจเย็นๆชอบเยี่ยงโอ้โห เอามือเหยียบหน้ากันเลย ออนิวโอ้ย อ่ะแม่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 อยากกินแม่อยากกินด้วย แม่อ่ะรอรอสิรอสิno no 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 เอาก้ามาเร็ว เอานิวมาเร็วโอ้โหของเล่นแล้วไม่เอาเลย ออนิวออนิว ออนิวมาเร็วออกัส ออก้ามาเร็ว นั่งลงนั่งก่อน
ไหนตัวไหนตัวไหนออนิวนะ
นอน